การอ่านถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ และพัฒนาสติปัญญาของคนในสังคม และยังเป็นเครื่องมือพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคต โรงเรียนอนุกูลนารี จึงจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านขึ้นอย่างหลากหลายและต่อเนื่อง โดยเฉพาะโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้สรรสร้างรูปแบบกิจกรรมและความสุขในการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ดังนี้ กิจกรรมประกวดคลิปวิดีโอสั้น เชิญชวนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ซึ่งนักเรียนรวมกลุ่มกันเลือกอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ แล้วนำเสนออย่างสร้างสรรค์ โดยนักเรียนส่งผลงานเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก
ไอรักคืออะไร
ไอรักคืออะไร
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
หนังสือไอรักคืออะไร เดี๋ยวฉันจะบอกพวกเธอเอง
สือเล่มนี้เป็นพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงบันทึกเรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน และสาธารณรัฐประชาชนมองโกเลีย ระหว่างวันที่ 3 ถึง 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2535
อ่ะหนังสือ ขอบคุณนะ โอ้น่าสนใจอ่ะเธอ
ใครสนใจ หนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สามารถยืมได้ที่ห้องสมุดโรงเรียนอนุกูลนารี หรือห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย
อย่าลืมมาอ่านกันเยอะๆนะคะ
กิจกรรมรายการ 3 นาทีกับหนังสือเจ้าฟ้านักอ่าน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนเลือกอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ตามความสนใจ และแนะนำหนังสือที่เลือกหน้าชั้นเรียน คุณครูคัดเลือกนักเรียนที่มีผลงานดีเด่น ไปนำเสนอเสียงตามสายที่งานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน ซึ่งเป็นการเผยแพร่หนังสือพระราชนิพนธ์อย่างกว้างขวาง สร้างความสนใจใฝ่อ่านยิ่งขึ้น กิจกรรมบันทึกรักการอ่าน โรงเรียนกำหนดให้นักเรียนทุกคนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์แล้วบันทึกลงในเล่มบันทึกรักการอ่าน ภาคเรียนละ 5 เรื่อง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักเรียนทุกคนได้อ่านและค้นคว้าอย่างหลากหลาย ทั้งจากเล่มที่มีบริการในห้องสมุด และห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รวมทั้งจากเว็บไซต์ต่างๆ กิจกรรมยุวบรรรักการอ่าน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนอาสาทำกิจกรรมจากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ด้วยรูปแบบและสื่อต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ แล้วนำเสนอต่อคณะกรรมการการประกวด เพื่อยกย่องให้เป็นแบบอย่างยอดนักอ่าน ทำหน้าที่เป็นยุวทูตการอ่าน สร้างแรงบันดาลใจ และขยายเครือข่ายนักอ่านให้กว้างขวาง และพัฒนาศักยภาพการอ่านให้ฉลาดรู้ สามารถวิเคราะห์ ประเมิน และประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตต่อไป
การอ่านมีความสำคัญของมนุษย์ตั้งแต่เกิดจนโตและจนกระทั่งวัยชรา การอ่านทำให้รับรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆทำให้มีความสุข มีความหวัง มีความอยากรู้อยากเห็นและเป็นความต้องการของมนุษย์ และในวันนี้นะคะพวกเราได้นำหนังสือเรื่องประภาสภาษานะคะ มาเชิญชวนทุกท่านค่ะ
ซึ่งความเป็นมาของชื่อหนังสือเล่มนี้นะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ เนื่องจากพระเทพได้ไปที่ประเทศรัสเซีย เป็นช่วงฤดูหนาว พระเทพได้มีโอกาสได้ปั้นมนุษย์หิมะ และจึงตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่ารอยยิ้มมีเขาค่ะ
ค่ะซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่พวกเราจะมานำเสนอในวันนี้นะคะคือกิจกรรมปริศนาฟ้าแลบซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ วัตถุประสงค์หลักๆ คืออยากจะให้ทุกๆคนนะคะแล้วก็อยากจะช่วยส่งเสริมให้ทุกคนนะคะ หันมาอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์กันมากขึ้นค่ะ
พวกเราจึงได้นำมาสร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่านผ่านกิจกรรม
บันไดงูสู่ลาวตอนใต้ค่ะ ตึงตึงตึงยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สายการบินยั่วบ้านหันษาเที่ยวบินที่ 111 ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปตามรอยพระราชกรณียกิจของเจ้าฟ้านักอ่านสู่ลาวตอนใต้ ผ่านกิจกรรมบันไดงูสู่ลาวตอนใต้ค่ะ
และทรงบรรยายถึงประวัติของข้าวไทยตั้งแต่สมัยโบราณ ความสำคัญของข้าวต่อเศรษฐกิจของประเทศ พระราชกรณียกิจด้านการเกษตรของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ในการบรรยายครั้งนี้ทำให้ข้าวไทยเป็นที่น่าสนใจอย่างมาก และเป็นผลดีต่อการส่งออกของข้าวไทยด้วยค่ะ
ความรู้ ความสุข และความหรรษาที่ได้รับจากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ดังกล่าวนี้ ได้จุดประกายจินตนาการอย่างสร้างสรรค์ สามารถเชื่อมโยงความรู้ ความคิด จากการอ่านสู่การพัฒนาตนเอง ทั้งด้านการศึกษา และการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป